สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะเรา
อีกรอบหนึ่ง สวัสดีค่ะจิ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะ เราจะมานั่งรถม้านะคะ ทุกคน เราตื่นเต้นมากๆเลย ตอนนี้เราพี่เขารอแล้วนะคะ
ไป
เราจะไปนั่งรถม้ากัน
นุ้ยลงคันนู้นไปแล้ว
เอายังใช่ไหม
อ่า น้องพยศเล็ก
เป็นอะไรนะคะ
ๆเดี๋ยวนั่งทางนี้
ทุกคนคะเราตื่นเต้นมาก
เออ
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะตาคะใจเย็นนะตา <laughs> เราไม่เคยนั่งนะคะทุกคนอุ้ยน้องไปแล้วไปเลย
เที่ยวชมเมืองลำปางนะคะ กับน้องม้า
เมืองลำปางก็จะมีม้าเยอะนะคะ ม้าดีที่ลำปางนะคะ <laughs> นั่งตัวแข็งเลย
เอาแบบธรรมชาติคือธรรมชาติ
โอ้
โบกมือค่ะ นางงามรถม้าน่ะ
โอ้โหจอดไฟแดงได้ด้วย น้องจอดไฟแดงได้ด้วย มาแบบให้ดูว่า ขอจะพอสวัสดีค่ะ
แต่เราดูได้เหรอ
ก็คือแบบ
ขี่รถมาค่ะ นางงาม
อือหือคิดว่าตัวเองเป็นแบบ มาแบบมาเก็บตัวอย่างเงี้ย อยู่ลำปางอย่างเงี้ยเหรอ
เก็บตัวค่ะ ไม่มีสายสะพายเนาะโอ้เสียใจว่ะ
โอ้โห โอ้โหมาเก็บตัวเหรอคะ
โอ้โห
<laughs> คันข้างหน้าก็มีนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ ก็น้องแบบวิ่งแข็งแรงมาก น้องแข็งแรงนะน้องแข็ง
เสียงกีบมา
แก๊กแก๊กเกิบหมาเกิบน้อง น้องมีเกิบ เห็นเกิบน้องไหมแก๊กแก๊กแก๊กไปค่ะก็
ข้าเจ้า
<laughs> ไปเลยเอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเป็นช็อตๆนะคะ
น้องข้ามไฟแดงนะคะ นี่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เก่งกว่าคนอีกนะเนี่ย เก่งนะ ตาคะ น้องน้องเขาจะไปตามที่ตาบังคับใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ที่เชือกเขียวๆเหรอคะ
ตามพวงอย่างพวงมาลัยเรานั่นน่ะ
อ๋อ
เราเลี้ยวซ้ายเราก็ดึงซ้ายเราเลี้ยวขวาเราก็ไปตามขวาเนาะ
อ๋อ ก็ดึงขวา
อย่างพวงมาลัยนะครับผม
อ๋ ดีเนาะ
แต่ก็ไม่ได้ดึงอะไรแต่ว่าไฟแดงอะไรไม่ไม่มีเบรกเราก็ต้องดึงเบาๆหน่อย
ค่ะขาน้องเนาะดูขาน้องเจ็บขา
มาเรียตังว่างๆถ้าไม่รังเกียจมานั่งนี่ก็ได้นะ
จริงเหรอคะ
แต่ให้ขับก่อน
โอ๊ยอยากนั่งอ่ะ
ให้ขับรู้นะ
ไปนั่งขับดูแม่ ลองให้ขับ
ไม่กล้าขับหนูหนูไม่กล้าดื้ออะหนูกลัวน้องน้องน้องห้าวน้องแบบ <laughs> ตกมัน <laughs> น้องตกมัน
ผู้หญิงคนแต่ก่อนนะไม่เป็นรถเขาก็ให้ให้นั่งนี่ครับ
อ๋อ
ขับไป
ค่ะ
ถ้าลองไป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 กันนั้นชินละ
อ่าก็เหมือนเราขับรถใช่ไหมคะ
ครับแบบเดียวขับรถนะครับ
ก๊อกแรกก๊อกแรกไปเนาะเดี๋ยวอยากดูเท้าน้องจังอ่ะน้องแบบเจ็บเท้าหรือเปล่า
อันนี้อันนี้นี่เบรกอันนี้ระฆังนะ
อะไรนะคะ
อันนี้ระฆังนะ
อ๋อระฆัง
แบบแกรถแบบแกรถ
ระฆังคืออะไรอ่ะ
ระฆังนี่แบบแกรถครับผม
แก แกรถ
ครับผม
อ๋อเหมือนให้ให้คนรอบข้างรู้ว่าเรามาใช่
ครับครับครับ
เดี๋ยวจะให้ดูขาม้าขาน้อง
เอาไปถูก
ก๊อกแรกก๊อกแรกไปนะ
ถูก
นี่นะดูสิก๊อกแรกก๊อกแรกไปอ่ะ <laughs> ครั้งแรกนะคะที่เราจะมานั่งรถม้าแบบนี้นะคะ
เยี่ยม
ปกติ
อืม
เรานั่งแบบแต่รถยนต์แต่ตอนนี้เรามานั่งรถม้านะคะกับพี่อุ๋มอยู่ที่จังหวัด
ลำปา
ปาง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 
ง ตอนนี้เราถึงเทศบาลเมืองลำปาง
นี่เอ้ย
เราจะไปเรื่อยๆนะคะ
ไปเลยเหมือนรถขายโอ่ง
นะคะ
<laughs>
เห็นไหมว่าม้าเนี่ยมันมีความสง่างามความสวยงามและ
แล้ว
อดทนนะคะ
แล้ว
ก็แบบว่าลิงอ่ะมันเป็นไงลิงมันเป็นไง
อ๋อแล้วไง <laughs> ไม่เกี่ยวอะไร
มันเป็นปีเกิดไงเออแล้วก็แบบอืมอ่ะน้องลิงมันเป็นไงดูปี
อ๋อ ลิงก็ลิงหลอกเจ้าไง
อ๋อเป็นต่อ
<laughs> ฉลาดนะลิงอ่ะ
เออนั่นแหละก็นั่นแหละ
เออถ้า ถ้าพูดไม่ถูกหูคือขวดนี้นะ <laughs> ขวดนี้นะ
ตลกมากว่ะ
ม้าก็วิ่งไงวิ่งม้าก็ดีดกระโหลกหรือเปล่า
อืมโอเคไปค่ะนี่หอนาฬิกาใช่ไหมเนี่ยอือฮะหอนาฬิกานะคะ
กี่โมงแล้วนะเลขออกหรือยังนะ
อ๋อฉันคือหันหนังสือถือว่าถืออยู่
เลขออกหรือยังนะดูน้องแบบเลี้ยวตามเข็มนาฬิกา
ต้องกด
อ๋อน้องเก่งนะน้องแบบน้องจำทางได้ด้วยคือแบบจำทางได้ด้วยอ่ะดูสิเก่งนะเก่งนะ
สวนสาธารณะห้าแยกหอนาฬิกานะคะ
ผู้คนเมืองลำปาง น่ารักกับเจ้า
น่ารักปะจ๊ะ โฟกัสหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ น้องๆนักเรียนนะคะ
มันขายไอติมเลยอ่ะ
กำลังกำลัง
ทางม้าลายนะวังนะเด็กนะ
อ่า ทางม้าลายนะคะ
มาก็ข้ามไปเลยสิคะ
มาก็ต้องข้ามนะแต่ว่ามันเป็นทางของเขา มันเป็นทางของเพิ่น
ขอบคุณครับ
ทางม้าลายจ้า ขอบคุณค่ะคุณครู
ทางม้าลายไปทางของม้าเนี่ย
<laughs> ใช่
ตลกว่ะ
<laughs> ก็ทางม้าลายก็คือทางม้าปะ
โอ้โอ้โอ้ก็ได้ยอมค่ะ
ทางม้าลายไงคนจะข้ามได้ไง
ทางม้าลายก็คือม้านะม้าต้องวิ่งนะ
คือม้าต้องข้าม
แล้วมีทั่วประเทศนะแต่ม้ามีตัวเดียวนะ
<laughs> มันทางม้าลายไง ทริปลำปางอุ้ยเหมือนนางงามนะพี่อุ๋มมาดูดิ มีสายสะพายไหม
เออมีแต่กระเป๋าสะพายอะตอนนี้
<laughs> โอ้โห สวยมาก เลี้ยวนะเก่งนะเลี้ยวได้อะเอ้ยเก่งนะ
เสียงคนข้างเลยเหรอ
<laughs> ไปเลยลูกพี่ เลยวิ่งไปเลย ไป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  ก๊อกแรกก๊อกแรกไปเลย นี่จะถึงที่เดิมแล้วอ่ะ
เหรอ
ให้ก็โค้งไปขวานั้นนะ ใช่ไหมคะตาเลี้ยวขวาก็ไปที่เดิมของเราใช่ไหมคะ
ครับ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 
นั่นเห็นไหมเราเก่งนะ
อืมอืมเงียบ
เรารู้เราเป็นคน
ดู เสียง
จับ
เราเนี่ย
ได้
มาเด็กก็จะเห็นแล้ว นะคนบอกตา
เขาก็รอเรานะข้างหลัง
นานหน่อยแล้ว
อุ๊ยอันนี้คืออะไรคะ ทำให้เร็วขึ้นเหรอคะ เอาแบบเบาๆก็ได้นะคะตา <laughs> ถูกกลัวน้องแบบ
มันต้องข้ามถนน
อ๋อ
เนี่ย
ออกแรงมากเสียงเดินอะเสียงวิ่ง
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
แล่นแล่นแล่น
ดูดูดูกล้ามนิ่ม
ไปเลยไปเลย ไฟเขียวหล่ะไฟเขียว
ซนซน
<laughs>
รถปอดหน้า
ออกแรงมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปเลยไปเลย พี่อุ๋มไปนั่งตรงนั้นสิ ไปเลยไปเลย กอกแรกมาก ทำอะไร
เสียงพวกมา
<laughs> โอ้โห กอกแรกมาก ทำอะไร อะไร
เสียงม้าไงที่มันจะทำยังไง
อ๋อ โอ้โห
อันนี้มันไม่ใช่หมา มันเหมือนหมาเลย
อ๋อเหรอ ก็ร้องแบบ
อ๋อเหรอ
สงสารเขาว่า
เออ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  ถึงแล้วจ้า
อ๋อถึงแล้วเหรอคะ
ลงมาจ้า ลงมา ลงมาเร็ว
ถึงแล้ว
แหม
โอ้ยสงสารน้องอ่ะเราอยู่ใกล้ได้ไหม
ถ้าหนูอยู่ข้างบนนี่ก็ได้นะตาจะลงให้นะ
ค่ะ
หนึ่ง น้องน้อง หนึ่ง สอง สาม มืด
เดี๋ยวเราไปขึ้นทางตาดิ ข้างไหนคะ
ถ้าไรข้ามมาขึ้นเราก็จอด
เดี๋ยวตรงไหนคะตา
นี่นะคะ เราจะขึ้นรถมา หนึ่ง สอง จ่ายตังค์นะหน่อย เอ้ย
ค่ะ ขาข้างหน้าได้ไหม เฮ้ยน้อง
ไม่เป็นไร
กลัวน้องชน
อย่ากลัวมันจะกัด เอ้ยมันจะ ถ่ายให้หน่อย
อ้าวพี่บอกว่าถ่าย อ่าหนึ่งสองสามยิ้มจ้า action จ้า action เลยจ้าไปเลยจ้า ถ่ายกับเพื่อนตัวเองอะนะ ชึบชึบชึบไปเลยจ้าไปเลยไปเลยจ้า ไปเลยจ้า เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า คือคือพอแล้วจ้า
แอร์ค่ะ อ่ะปิดคลิปก่อน
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงไปสำหรับทริปนั่งรถม้านะคะ
เอ
ขอบคุณพี่น้องชาวลำปางแล้วก็น้องม้าตัวนี้นะคะ บ๊ายบาย